แล้วเราก็ใช้น้ำผึ้งมาราดค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะพบกันกับ Papapha แชร์สูตรสไลม์เปลี่ยนข้างหลังใหม่แล้วสวยไหมทุกคนนี่เลยนะคะ ไปซื้อมาจาก Shopee ค่ะ ถ้าใครอยากดูนะไปดูอีกคลิปหนึ่งในช่อง Papapha Channel นะคะ ก็คือแบบเป็นแบบป้ายยาทุกคนเนาะใครอยากได้อะไรสวยๆงามๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะทำเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง สาม สาม อะไรเงี้ยแนะนำกันได้เลยนะคะ ของดีราคาถูก วันนี้เป็นของน้องไรและสุดไรนั้นตามดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อน้ำมนต์นะคะ <laughs> ชื่อน้ำมนต์เด้อค่ะนะคะ คนเดิมซีซั่นห้า อี พี สิบห้าค่ะ ผ่านนานแล้วแหละ <laughs> ผ่านมานานแล้วครั้งนี้จะลองแชร์เผื่อได้ปกติไม่ได้นะ อืม ปกติไม่ได้วันนี้อยากทำแนวอาหารดูบ้างนะคะ ฉันขอแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรแพนเค้ก cooking แพนเค้ก cooking ค่ะ วิธีเล่นก็จะคล้ายกับการทำอาหารเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะสุดยอดหรือเปล่างั้นเราไปดูกันกันเลยค่ะ กาวน้ำใสค่ะ แอนกาวน้ำขุ่นผงหิมะที่ใกล้จะหมดแล้วค่ะ น้ำบอแลกหรือว่าน้ำทำสไลม์นะคะ พี่พามาสองแบบเลย อันนี้คือบอแลกอันนี้คือน้ำยาทำสไลม์ป้าป้าแพรนะคะสีเหลืองค่ะ สีส้มค่ะ จานใบเล็กหนึ่งใบค่ะ ถ้วยเล็กๆหนึ่งอันค่ะอีกช้อนที่เอาไว้ทาเนยนะป้าพาหาไม่เจองั้นก็จะใช้อันนี้นะ ทาเนยอันเล็ก จริงๆป้าพาจะมีมีดโดยตรงที่เอาไว้ทาเนยหมายถึงโดยตรงในความหมายคือเอามาเล่นสไลม์นะ <laughs> โดยตรงนะ แต่ว่าหาไม่เจอสวยด้วย เป็นลายหินอ่อนแพงด้วยอันนั้นน่ะ ซื้ออะไรแต่แบบมัดอย่างเงี้ย ถ้าซื้อกินเนี่ยคือกินช้อน ธรรมดา <laughs> แต่ว่าถ้าจะมาทำสไลม์คือสวยและรวยมากนะก้อนหนวดค่ะ นี่โฟมนะคะ อุปกรณ์น้อยใช่ไหมล่ะ นี่มีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดด้วย แสดงว่าอุปกรณ์น้อยแล้วทำออกมาต้องเลิศ perfect sex appeal อย่างแน่นอน ถ้าใครพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ นี่นะคะถ้วยแรกน้องบอกว่าทำน้ำผึ้งก่อน Papapha ก็คิดว่าโอเคมากๆต้องทิ้งไว้นานด้วยนะ ใส่กาวน้ำใสไปทั้งหมดหกช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
แล้วเราก็จะใส่สีส้มนะคะหนึ่งหยดเลย แต่ว่าใส่สีเหลืองแค่ครึ่งหยดค่ะ ซึ่งยากมากๆมากมายนะคะ ที่การที่จะใส่สีได้ครึ่งหยดนะคะ ต้องเป็นเซียนโอเกะของจริงค่ะ ถึงจะใส่ได้ครึ่งหยดจริงๆนะ พี่พาว่าก็หยดเดียวอะเมื่อกี้หนึ่งหยดแน่นอนแน่นอนนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะ เมื่อกี้นี้ไม่มีน้ำเปล่านะน้องนะ <laughs> หนึ่งแต่ว่าเจ๊ก็มีน้ำเปล่าอยู่แถวนี้นะน้องนะ หรือว่ามีพี่พาข้างหรือเปล่า เฮ้ยมีน้ำเปล่าจริงด้วย พี่วา วิดพื้นเลยปฏิบัติ เก้าก่อโตดเฮ้ยทำไมมันเป็นสีน้ำผึ้งอ่ะ อันนี้เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเอ้ยทำไมมันเป็นสีน้ำผึ้งทุกคนอันนี้เป็นน้ำผึ้งเยลลี่หรือเปล่า เขินไงแก้เขินอย่าตัดออกแล้วคนตัดอย่าตัดนะอันนี้เอาไว้เอาไว้เอาไว้ <laughs> ชอบชอบชอบแกงตัวเองค่ะนี่เราก็ใส่สารบางอย่างลงไปนั่นก็คือน้ำยาทำสลามนะคะใส่นิดนิดพอนะคะไม่ต้องทำให้สลามแข็งค่ะแล้วก็ค่อยๆคนเบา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 ตายแล้วทำยากมาก ทำให้สลามไม่แข็ง แล้วก็คนเบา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  ยากจริงทุกคนอ่ะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้จะบอกก่อนว่าเวลาเขาเป็นก้อนอ่ะเขาจะเป็นเป็นบางส่วนและบางอย่างมันจะแบบเขาเรียกว่าไงบางอย่างจะเป็นน้ำและบางอย่างจะเป็นก้อน งงไหมเนี่ยเนี่ยถ้าตรงที่เป็นก้อนคือเป็นก้อนตรงที่เป็นน้ำน้ำเลย นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนเบาๆเนี่ยมันจะทำให้พี่พารู้ว่าน้องบอกให้คนเบาๆคืออะไรคือไม่ให้เขาเกิดฟองเลย แล้วก็ยังไม่ต้องการให้จับตัวเป็นก้อนเพราะว่าถ้ามองผิวเผินแล้วมันจะกลายเป็นเหมือนน้ำผึ้งเยลลี่ที่มันแบบข้นๆน่ะมันแบบไม่ได้เจือจางอ่ะนึกออกปะมันจะข้นๆจุ่มๆจิ้มๆอย่างงี้อือฮึ เลิศเลิศเลิศนี่เองนะคะเราก็ได้น้ำผึ้งมาแล้วน้องบอกว่าให้แลบซีแล้วทิ้งไว้ทั้งหมดสามชั่วโมงค่ะทุกคนไม่ให้เขาจับตัวเป็นก้อนนะอันนี้ยังเป็นน้ำอยู่เด้อ ตรงนี้เป็นก้อนนะคะตรงกลางนี้เป็นก้อนถ้าเราทิ้งไว้สามชั่วโมงทุกคนคิดว่าเขาจะเป็นก้อนหมดไหมเอออันนี้ก็น่าลุ้นนะ แต่ว่าอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นน้ำผึ้งเลยเห็นปะเหมือนอะเหมือนจริงจังอะเหมือนกัน ที่ตกใจในความเหมือนนั้นโอ้ตกใจคือไม่ได้เปลี่ยนเรื่องแล้วนี่เรื่องจริง พี่พามก็เดี๋ยวหาอะไรปิดไว้ก่อนแล้วกันโอเค มาค่ะตัวต่อไปนั่นก็คือเนื้อแพนเค้กนะคะใส่ผงหิมะสามช้อนชาค่ะมาผงหิมะเราที่ใกล้จะหมดแล้วจริงหรือเปล่าหนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะแล้วก็ใส่น้ำสามช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่ง สอง แล้วก็สาม
โอเค ไหนคนนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยหายละลายไปกับสายลมและแสงแดด ผงหิมะหายไปเลย เยอะเนี่ย จะพูดเลยว่าเยอะ ต่อไปนะคะใส่น้ำไม่พอใส่น้ำอีกแหม รู้นะคะ รู้งานค่ะไม่พอใส่น้ำอีกใส่ไปค่ะ ไม่พอจริงค่ะใส่ไปอีก อีกอีกจนกว่าจะพอใจค่ะ โอเคปะ <laughs> ได้เหรอแบบว่าให้มันพอไม่ไม่แบบน่าเกลียดมากอะอะได้อยู่ได้อยู่ นี่แหละนี่แหละ เพราะว่ากาวน้องใส่แค่สี่ช้อนโต๊ะเองกาวน้ำขุ่นนะคะทุกคนเมื่อกี้นี้เป็นกาวน้ำใสใช่ปะอันนี้กาวน้ำขุ่นใส่ทั้งหมดสี่ช้อนโต๊ะค่ะ โต๊ะเออช้อนยังเลอะอยู่เลย ต่อจากนั้นนะคะใส่โฟมโกนหนวดค่ะห้าปื๊ดเลยทุกคน จัดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าฟูฟอดฟูฟอด มาจ้ามาจ้า อืมฟูฟอดเลยใส่สีเหลืองหนึ่งหยดค่ะใส่สีส้มกึ่งหนึ่ง <laughs> ครึ่งหยดโอ้ ใส่กึ่งหนึ่งอีกแล้วเจ๊พาเจอกึ่งหนึ่งเข้าไปโอเคกึ่งหนึ่ง ไม่พอหยดงี้ลองคนสิ โอ้เป็นสีอะไรเนี่ย สีที่แบบสวยมาก มาค่ะน้องก็บอกว่าพอคนเสร็จปุ๊บใช่ไหมให้ใส่น้ำยาทำสลามดูแมลงลงไปแล้วขึ้นไม่ได้แล้วนั่นน่ะโอ้ยแมลงออกไปลูก หนูจะขึ้นไม่ได้นะคะหนูจะเมาโฟมนะลูกจะเมาสลามปะพานะคะ ให้จับตัวเป็นก้อนให้พอปาดได้ค่ะน้องบอกโหเราได้เนื้อแพนเค้กที่เราใส่ไข่ขาวใส่อะไรลงไปเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนทำขนมจริงจังอันนี้คือเหมือนมากคือมองในกล้องมันดูสีมัน drop ๆเนาะแต่จริงๆสีจริงนี่คือได้แล้วอะเป็นเหมือนเป็นครีมครีมเลยอะแพนเค้กครีมครีมแบบนี้เลยอะ อืม เสร็จแล้วนะคะป้าพาจะใส่น้ำยาทำสลามจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ทาด้าทุกคนเราได้มาแล้วนะคะหนืดยืดมากๆเลยนะคะนี่ป้าพาทำมาแบบสูตรฝีมือเลยน้องบอกว่าให้ปาดได้ด้วยเห็นไหมปาดหน้าเค้กเหมือนไปถึงไหนถึงไหนค่ะถ้ายังไงนะคะเรามาเริ่มเล่นแล้วก็มาจัดจานกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนยังไม่เสร็จเนาะเหลือก้อนสุดท้ายคือก้อนเนยค่ะก้อนเนยก็มาแล้วจ้าเจ๊จ๋าก้อนเนยก็คือใส่กาวน้ำขุ่นสองช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งแล้วก็สอง
ใส่โฟมโกนหนวดสองปื๊ดค่ะ
หนึ่งสอง
แล้วก็ใส่สีเหลืองสองหยดนะคะ หนึ่งสอง เสร็จปุ๊บก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนเลยนะคะน้องบอกเหมือนก้อนเนยจริงๆนะนะ มันมีความเป็นก้อนเนยจะได้จ้ะ ด้าทุกคนเนยก้อนเนยของเรามาแล้วนะคะน้องบอกให้ทำให้แข็งๆเลยนะคะขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาจัดจานกันเลยนะจริงๆแล้วปะพาทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืนเลยเอาแกะไม่ได้ ไหนขอดูหน่อยอันนี้ ว้าวอันนี้คือตัวหิมะนะ ตัวนี่แล้วก็ตัวนี้คือเราโอ้โห มัดจะแบบมัดคืนนะเนี่ยเนาะ นี่น้ำผึ้งของเราทุกคนเหมือนน้ำผึ้งไหมเหลือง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 ไปหมดเลยตอนนี้เหลือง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 เราจะเอาตัวตัวนี้นะคะมาทำเป็นแพนเค้กอุ้ยทำไมมันเหลวอ่ะ เหลวนิดนึงทุกคน ต้องให้มันอยู่ตัวหน่อยนะไม่งั้นมันมาทำเป็นแพนเค้กไม่ได้เด้อ น้องบอกว่าให้ทำเป็นสองก้อนค่ะทุกคนเราต้องแบ่งเป็นสองชิ้นนะ นี่ ให้เขาเป็นอย่างนี้ งี้งี้ โอ้เหมือนไข่เจียวเลย ได้อยู่ อีกก้อนหนึ่งนะคะแบบนี้ค่ะ สองก้อนคู่กันแล้วเราก็ใช้น้ำผึ้งมาราดค่ะ น้ำผึ้งนี่คือน้องบอกว่าให้ราดลงไปแบบนี้ว้ายมีแมลง มีแมลงแล้วเราก็ใช้เนยนะทำเป็นก้อนสี่เหลี่ยมค่ะวางด้านบนจริงๆแล้วเนยนี่เราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะ เนยนี่จำเป็นต้องวางแค่นี้อ๋อเป็นแพนเค้กแล้วค่ะทุกคนแพนเค้กอ้วนไปหน่อยนะคะแล้วเราก็อย่าลืมตัดค่ะ นี่ตัดเนื้อแพนเค้กออกมาแบบนี้ให้ชิมครีมจุ่มนมโอ้ น้ำผึ้งแพนเค้กโอ้น่ากินนะ เลิศมากมากมายไก่กองดูสิเลิศเลิศเลิศ โอ้แบบนี้สวยพอมันเป็นแบนๆแล้วเหมือนอยู่ เห็นปะแล้วดูน้ำผึ้งแบบว่าใสเฉยเห็นไหมเพราะมันมีฟองอากาศเล็กๆอะทุกคนไม่ได้เยอะมากมันก็เลยแลดูเหมือนแบบเออเหมือนอยู่อย่างนี้นี่ จับยืดเลยโอ้ยืด ยืดค่ะทุกคนนี่ เคลาะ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 อือฮึ นี่ ยืดเลย สุดยอด ยืด เดี๋ยวเอานี้มาโปะด้วยนะคะเวลาที่มันมีเป็นแบบนี้แล้วมันสวยดีนะ เรียบร้อยแล้วนะคะพี่พาให้คะแนนน้องสิบคะแนนเต็มค่ะแพนเค้กขนาดนี้นะคะต้องสิบคะแนนเต็มอยู่แล้วเป็นน้ำผึ้งเยลลี่แพนเค้ก บรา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 ค่ะถ้ายังไงเราไปดู คิว แอนด์ เอ กันเลยค่ะว่าน้องวันนี้ถามอะไรป้าพากันบ้างตามมาดูกันเลยจ้าเห็นไหมคะทุกคนเปลี่ยนชุดไปเลยนะคะเพราะว่าทำข้ามวันข้ามคืนทำไม่เสร็จสักทีค่ะนี่ผ่านไปหนึ่งคืนเลยนะพี่พาทิ้งไว้หนึ่งคืนไม่ใช่สามชั่วโมงนะเพราะว่าเอ่อตัวนั้นตัวน้ำผึ้งถึงใสขนาดนั้นค่ะทุกคนใสมากสวยอ่ะ สวยมากเลยช่วงนี้พี่พาออกกำลังกายหนักมากเลยอะ ออกหนักจนคิดว่าตัวเองเหมือนใกล้เป็นโรคจิตแล้วนะ ไม่ดอกนี่คือรู้สึกยังไงบอกไม่ถูกนะ โอเคเรามาถึง คิว แอนด์ เอ คำถามแรกของน้องกันเลยค่ะ ถามว่าพี่พาจะทำต่ออีกกี่ซีซั่นคะ หรือว่าทำไปเรื่อยๆเลย ก็คิดว่าทำประมาณสักสิบซีซั่นก่อน แล้วก็ดูผลตอบรับอีกทีเนาะว่าน้องๆยังอยากทำอยู่ไหม แล้วก็ยังมีสูตรเด็ดๆอยู่หรือเปล่านะคะ ถึงวันนั้นมันอาจจะหมดโลกแล้วก็ได้ สไลม์สูตรเด็ดๆอาจจะหมดโลกนะคะ ก็รอดู อี พี ที่สิบก่อนเนาะคำถามที่สองพี่พาจะเลือกอะไรระหว่างสีขาวบริสุทธิ์กับสีดำสนิทคะเลือกยากมาก จริงๆก็ชอบสีขาว แต่พอพูดคำว่าดำสนิท ก็อยากได้สีดำเพื่องั้นเห็นปะ ขาว จริงๆสีดำมันลบล้างทุกอย่างให้ทุกอย่างมันแบบ ต้องต้องเป็นสีมันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆถ้าถามว่าขาวบริสุทธิ์กับดำสนิทพี่พาก็เลือกดำสนิทค่ะแต่ถ้าเลือกว่าสีขาวกับสีดำเลือกสีขาวค่ะอ้าแบบนี้ก็ได้เหรอไม่ได้ดิพี่พามาคำถามที่สองนะคะ พี่เกตอายุเท่าไหร่ละคะปีนี้พี่เกตอายุสิบห้าปีแล้วนะคะจบไปแล้วกับสไลม์ของหนูนะคะชอบไหมเอ่ยถึงจะดูเฉยๆแต่หนูตั้งใจมากเลยนะคะโอ้โห งั้นหนูไปก่อนนะบุยบุยหนูจะมาแชร์ทุกคลิปจนกว่าจะได้ไม่ต้องแชร์ทุกคลิปค่ะได้ไปแล้วค่ะ <laughs> ยืดมากดูแล้วสไลม์เนื้อดีด้วยนะคะแปลกนุ่ม นุ่มมากนุ่มเหมือนเนื้อแพนเค้กจริงจังเลยนะคะเรียบร้อยแล้วสำหรับการแชร์สูตรสไลม์เอาเข้าจริงๆพี่พาก็ชอบเหมือนกันนะแชร์สูตรสไลม์เนี่ยชอบมากกว่ายำสไลม์อีกชอบมากเพราะมันจะได้ทำอะไรที่มันเป็นแบบว่าสูตรเดียวของน้องคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็สวยๆเนื้อเด้งๆอย่างนี้เลยอะ ยืดถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ